ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องก็คลิปเดิมนะครับ ทางคนอย่างเธอ แค่ตัดนะคะ เพ้อไม่กินไม่อีวานตายแล้วนะครับโอ้โห ตอนนี้ไปเจียวกับอีวานตายแล้ว เราเรียกเพื่อนช่วยคือเซเว่นไนท์นะครับ นี่ผลึก ผลึกชึกเยือกเลนเอ้ยเยือกเย็น เย้จบแล้วเหลืออีกชั้นเดียวว่ะบ้านจะได้อัศวินห้าดาวแล้ว ห้าดาวเขาจะได้มีเยอะสักทีมาเดี๋ยวเขาดูโยกาชิให้ อ้าว quest สำเร็จ สักดวงปั้นได้ยินเพลงไหมเนี่ย ฮัลโหล
ฮัลโหล
ได้ยินเพลงเปล่า
ไม่
โย วาย โอ เค
แล้วก็
เค อาร์ เอ เค เอ แล้วก็ชิ แซด ไอ สามสิบเจ็ด
เอส ไอ สามสิบเจ็ด
เอาตัวอะไรช่วยดีอะ เดซี่แบ็คโรดโยกาชิ ลาเชลช่วยดีไหมรูดี้ช่วยตัวไหนช่วยดีอะ เจฟ เจฟช่วยดีสุด มาครูเจมหนีหนูไว้เพลินแล้ว เท่ากันแล้วหอคอยที่ไม่มีส้นสด
โหคุณเจมส์กล่าวเขาอีกหงอคงคุณเจมส์อะ หงอคงเขาหกดาว
เฮ้ย บ้านมีหงอกควงแล้วเหรอ
ไม่เชื่อไปดู พี เจ พี เขาดิ
อ๋อเห็นแล้ว
หงอคงหกดาว หลิงหลิงก็มี
เออ ปั้นได้หลิงหลิงยัง
หลิงหลิงเขามีแล้วใน
ตีทีอีวานตายอ่ะ
อูทรงเขาก็มีแล้วใน พี เจ พี มั้งไม่รู้อันนี้จำไม่ได้
โหยัง
ซิกตอนนี้ก็มีแล้วคีบ้ามือ
ยังโหดอ่ะตีทีอีวานตายอ่ะปั้น
ใคร
เนี่ย
ซิกเหรอ
ไม่ของเขาอ่ะ
หลิงหลิงอูทรง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้เจอผีเสื้ออัคคี
ฮะ ต้นมีเหรอ
เปล่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนเขาเต็มเลยผีเสื้ออัคคีเนี่ย
ใคร
ไม่รู้อ่ะเพียบเลยคน
เฮ้ยแต่เขากำหนดผู้นำอัศวินดีกว่า
คนญี่ปุ่น
เขาจะเลือกตัวอะไรไปช่วยต้นดีเดซี่แล้วกันตัวสุดละ
จูบพิษปีศาจแล้วมันเป็นอะไรวะอยากรู้ มันติดบัฟไปเฉย จูบพิษปีศาจอ่ะมันติดบัฟไปเฉย
อะไร
จูบพิษปีศาจอ่ะ
ดุมพิษปีศาจเหรอ
มันติดบัฟอย่างเดียวแล้วมันเป็นไร
แล้วก็มันมีท่าหนึ่งอ่ะ ของของของซาร่าชื่ออะไรนะ
ยูอีเพิ่มเลือดเอ้ยยูอีเพิ่มเลือดเดือน
เดี๋ยวเขาไปดูซาร่าก่อน
ยูอีเพิ่มเลือด น่ามาแล้วเพิ่มเลือด เรียบร้อยไม่ตายหรอกถ้ามียูอีอะ เอายู
ไม่บางรอบก็ตาย
ไม่ยูอีตาย
ถ้าเกิด ถ้าเกิดเจอโจมตีหมูรอบเดียว
ยูอีตาย
ก็จบแล้ว
ใช้เจฟเลยดีกว่า พลังดาบผ่าจันทร์
เจฟตัว ฮะ
ใช้เจฟ
เจฟเนี่ยนะ
เออ
ชื่อท่าชื่ออะไรนะ
ทะลุ เจฟทะลุบัฟปะ
เออไม่เดซี่อะซูปั๊บ
ไอเชี่ยมันมีลินด้วย
ผู้นำกองทัพของ
จะชนะได้ยังไงวะมันมีลินด้วย
ฮะ ใคร
ไอ มันเป็นแบบตัวอะไรอะมังกรอะมังกรแบบครึ่ง
ก็ใช่ไงน่ะ
ครึ่งคนครึ่งมังกรอะ
ใครล่ะ
ไม่รู้อะน่าจะเป็นลินอะ ตาย
ไม่ใครล่ะมี
ไม่ในปราสาท เอ้ยในหอคอย
ไหนเขาไปดูก่อน มันคงไม่มีหรอก
ประมาณชั้นที่หกสิบสอง